มาดูข้อนี้นะครับยังคงอยู่ในเรื่องของระบบจำนวนจริงนะครับเป็นส่วนของทฤษฎีจำนวนนะครับในหัวข้อหรมและครนนะครับเดี๋ยวพี่ทวนให้นิดนึงก่อนนะครับอันนี้เขาก็ให้โจทย์มานะครับบอกว่าให้ S เป็นเซตของจำนวนนับ n ซึ่งครนของ720กับ n มีค่าเป็น 18,000 นะครับจงหาตัว n ที่เล็กที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนสมมุติก่อน พี่หนึ่งบอกว่าจงหา ครน ของเอาอะไรดี24กับ36ละกัน น้องยังจำได้ไหมครับว่าน้องหาครนยังไงเอาวิธีไหนก็ได้ครับที่น้องพอจำได้ ตอนม.ต้นมันมีวิธีตั้งหารสั้นอ่ะวิธีที่1วิธีที่1ตั้งหารสั้นจำได้ไหมเราหาครนหาไงนะเอา24กับ36มาตั้งหารสั้นแม่2หารได้ทั้ง2ตัวใช่ไหมเหลือ12เหลือ18แม่2หารต่อเหลือ6เหลือ9แม่3หารเหลือ2เหลือ3ถ้าหรมก็เอาเฉพาะข้างหน้าจำได้ไหมหรมก็ตอบเท่าไหร่ครับ4 3 12ถ้าครนหมดเลย จำได้ไหมเพราะฉะนั้นจบครน ของ24กับ36จริงๆมันมีสัญลักษณ์นะครับก็เขียนแบบนี้ครน เขียนเหมือนช่วงปิดเลยก็ตอบเท่าไหร่ครับครนหมดเลย12 6 72ทันไหมครับนั่นวิธีแรกวิธีที่2วิธี2ใช้ การแยก ตัวประกอบตปกตัวประกอบแยกยังไง24ถ้าเราแยกตัวประกอบได้อะไรครับ24ก็คือ8 3 24 8ก็คือ2 3ตัว2กำลัง3ได้8 8 3 24จำได้ไหม36ถ้าแยกตัวประกอบได้อะไรครับ2 2ตัวได้4แล้ว3 2ตัวอีก9 4 9 3 6จำได้ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาดูครนดูแบบนี้ครนของ24กับ36ก็มีค่าเท่ากับ น้องก็หาครนของ2กำลัง3กับ2กำลัง2ก่อนครนย่อมาจากตัวคูณร่วมนะครับตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดตัวคูณร่วมน้อยสุดของ2กำลัง3กับ2กำลัง2ก็คือ2กำลัง3เก็ตไหมครับผมนะและตัวคูณร่วมน้อยสุดของ3กำลัง1กับ3กำลัง2ก็คืออะไรครับ มันก็จะไปเจอที่3กำลัง2ไอ้2กำลัง3กับ2กำลัง2เนี่ยตัวคูณร่วมมันคือ2กำลัง3ตัวคูณร่วมน้อยสุดนะ3กำลัง1กับ3กำลัง2ตัวคูณร่วมน้อยสุดก็คือ3กำลัง2ทันไหมครับผมก็ตอบเท่าไหร่ครับ8 9 72เห็นไหมครับผมพี่หนึ่งจะพยายามใช้วิธีแยกตัวประกอบนะครับมาอธิบายข้อนี้อ่ะเราเริ่มดู n มีค่าเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับเขาบอกว่าครนของ720กับ n อ่ะ720ก่อน720ลองแยกตัวประกอบดูอ่ะตั้งหารสั้น แม่2หารเหลือ360แม่3หารเหลือ120แม่3หารเหลือ40แม่2หารเหลือ20แม่2หารเหลือ10แม่2หารเหลือ5 1 2 3 4 2กำลัง4คูณ3กำลัง2คูณ5กำลัง1 n เป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้ แต่ครน ของ720กับ n มีค่าเท่าไหร่ครับ10800อ่ะช่วยกัน10800แม่10หารเลยอ่ะลูกเหลือ1แม่100หารเลยแม่100หารเหลือ108 12 9 108นะครับ100ก็คือ10กำลัง2 12ก็คือ4 3 12 9ก็คือ3กำลัง2อันนี้ก็2คูณ5ก็เป็น2กำลัง2คูณ5กำลัง2คูณ2กำลัง2คูณ3กำลัง3เบ็ดเสร็จ2กำลัง4คูณ5กำลัง2คูณ3กำลัง3ปรากฏว่าครนของ720กับ n ออกมาเป็น 1,800 ซึ่งแยกตัวประกอบได้2กำลัง4คูณ5กำลัง2คูณ3กำลัง3น้องว่า n น่าจะมีค่าเท่าไหร่ น้องก็วิเคราะห์เหมือนเดิม2กำลัง4ต้องเป็นตัวคูณร่วมน้อยสุดระหว่าง2กำลัง4กับ2กำลังกับ2กำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง ถูกไหม แปลว่า n ตัวเนี้ย อาจจะเป็น2กำลัง0 2กำลัง1 2กำลัง2 2กำลัง3 2กำลัง4ก็ได้เป็น2กำลัง5ไม่ได้นะ ถ้าเป็น2กำลัง5ปุ๊บตัวคูณร่วมน้อยสุดมันจะกลายเป็น2กำลัง5แปลว่า n มากสุดได้แค่2กำลัง4แต่เขากำลังถาม n อะไรสุด น้อยสุดถ้า n น้อยสุดก็คือ2กำลัง0นั่นเอง ทันไหมครับ ต่อมาวิเคราะห์ตัวคูณร่วมน้อยสุดตระกูลเลข3บ้างตระกูลเลข3อันนี้เขียน3กำลัง3มาก่อน และ5กำลัง2มาทีหลัง ตัวคูณร่วมน้อยสุดระหว่าง3กำลัง2กับ3กำลังอะไรถึงจะออกเป็น3กำลัง3ตัวนี้ก็ต้องเป็น3กำลังอะไรครับ3กำลัง3นั่นเองทันไหมจึงจะมีตัวคูณร่วมน้อยสุดเป็น3กำลัง3สไตล์เดิมครับตัวคูณร่วมน้อยสุดระหว่าง5กำลัง1กับ5กำลังอะไรถึงจะออกเป็น5กำลัง2ก็ต้องเป็น5กำลัง2ถูกไหมครับผมตัวคูณร่วมน้อยสุดนะครับ จบละ เพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์แบบนี้เหมือนตอนที่เราวิเคราะห์ครนของ24กับ36ก็จะได้ว่า n ตอบ1คูณ3กำลัง3เป็น27 5กำลัง2เป็น25 27คูณ25ได้เท่าไหร่เอ่ยแอบดูโพยหน่อย675นั่นเอง จบครับข้อนี้ n ก็ตอบ675เห็นไหมครับเวลาเจอโจทย์ที่เลขมันยากๆลองกลับไปคิดถึงสมัยเด็กๆที่เลขมันง่ายๆแล้วเอาหลักการจากตอนที่เราคิดเลขน้อยๆหรือหลักการจากโจทย์ที่ง่ายๆมาประยุกต์ใช้กับโจทย์ที่มันยากก็เป็นไปได้เหมือนกัน พอได้ไหมครับอ่ะผ่านไป